ก็มาชมกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครน ตอนนี้มันมีกระแสข่าวครับที่ทางฝั่งของกระทรวงกลาโหมยูเครนนั้นต้องการจะโหมกระพือ ในแง่ที่บ่งบอกว่า กรุงเอเธนเนี่ยนะครับอาจจะกลายเป็นเหยื่อสำหรับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นหนึ่ง ที่มีความเร็วเกิน 5 มัคนั่นก็คือ Kinzhal Kinzhal ก็คือขีปนาวุธอิสคันเดอร์เนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่ใช้สำหรับการปล่อยจากภาคพื้นดิน แต่พวกมันก็ได้รับการดัดแปลง นำมาติดตั้งบนเครื่องบินแบบมิก 31 ข่าวตรงนี้นะครับมันก็ได้รับการโหมกระพือที่มาจากกระทรวงการต่างประเทศยูเครนนะครับที่ต้องการจะบ่งบอกว่า กรุงเอเธนนั้นอาจจะกลายเป็นเหยื่อสำหรับอาวุธในฝั่งรัสเซีย แต่ว่าถ้อยคำดังกล่าวนะครับที่ทางฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศยูเครนนั้นมีการออกมาทวิตเตอร์ หรือว่า X ใหม่เนี่ยนะครับเขาก็ต้องการจะสื่อถึงว่านำเอากรุงเอเธนเนี่ยนะครับกลายมาเป็นส่วนร่วม กับสงครามที่มันเกิดขึ้นหรือจะต้องมาต่อสู้กับกองทัพรัสเซีย เรียกได้ว่ายูเครนนั้นต้องการที่จะหาพวกนั่นเองครับ หรือบางทีอาจจะมองว่านี่อาจจะเป็นความพยายามครั้งใหม่นะครับที่ยูเครนนั้นต้องการจะหาพวกเพิ่มเติม นั่นก็คือประเทศในยุโรป แต่ท่านผู้ชมครับมันมีสาระสำคัญอย่างนี้ฮะ คือยูเครนเนี่ยนะครับ หลังจากที่พวกเขาก็ได้รับความช่วยเหลือที่มาจากเหล่าบรรดาชาติพันธมิตร โดยเฉพาะในโซนของยุโรปเนี่ยนะครับอย่างมากมาย แต่ว่ามีประเทศหนึ่งนะฮะที่ควรจะช่วยเหลือ ยูเครนอย่างมากที่สุดนั่นก็คือกรีซ ในแง่ของการจัดส่งพวกระบบป้องกันภัยทางอากาศให้แก่ยูเครน เพราะว่าประเทศกรีซเนี่ยนะฮะมีระบบป้องกันภัยอากาศเยอะที่สุดหลากหลายรูปแบบ มีตั้งแต่รูปแบบในสมัยของโซเวียตนั่นก็คือ S-300 แล้วก็มีรูปแบบใหม่ๆ ในแนวของตะวันตกก็มีของเยอรมันก็มี หรือของฝรั่งเศสก็มีของสหรัฐอเมริกาก็มี แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะฮะกรีซเนี่ย ยังไม่ได้มีการจัดส่งระบบป้องกันภัยอากาศไปให้แก่ยูเครน แต่ข้อความที่มาจากกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนนั้น ก็ต้องการออกมาระบุว่ากรีซนั้นอาจจะกลายเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญสำหรับขีปนาวุธ KH-47 หรือว่า Kinzhal ในฝั่งของรัสเซียนั่นเอง พวกเขาก็ได้มีการเผยแพร่ เป็นภาพนะฮะเป็นแผนที่นี่แหละที่ต้องการจะสื่อว่า หากรัสเซียนั้นมีการปล่อยขีปนาวุธ Kinzhal นะครับมาจากที่ภูมิภาคเคิร์ส มันจะเข้าถึงเมืองใหญ่ต่างๆภายในกี่นาที โดยเฉพาะในโซนของยุโรปนะครับ เขาบอกว่า ถ้าหากว่าต้องการยิงถล่มกรุงเอเธนส์นะครับใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีเข้าถึง หรือจะยิงไปทางประเทศนอร์เวย์นะครับก็คือที่ออสโลใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาที ถ้าหากว่ายิงไปยังที่กรุงเบอร์ลินในเยอรมนีก็ใช้เวลาเพียงแค่ 9 นาที หรือจะยิงไปที่ โปแลนด์ กรุงวอร์ซอใช้เวลาเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้น และก็ยังมีประเทศอื่นๆอีก ซึ่งยูเครนก็ต้องการจะชี้ว่า หลายชาติในยุโรปเนี่ยครับต้องการจะมาปกป้องประชาชนของตนเอง จากความหวาดกลัวของรัสเซียอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และเขาก็อาจจะมองว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นนั้นอาจจะห่างไกลจากพื้นที่เมืองหลวง ในยุโรปบางชาติ แต่มันก็ไม่ได้ไกลเกินสำหรับรัศมี ที่มาจากขีปนาวุธ Kinzhal ในฝั่งรัสเซีย เพราะฉะนั้น Kinzhal นั้นสามารถเข้าถึงเมืองหลวงได้ทุกที่ครับ ยูเครนก็ต้องการจะชี้ให้ชาติตะวันตกเหล่านี้นะครับให้เห็นภาพว่า หากพวกคุณทั้งหลายนั้นมีการส่งระบบป้องกันภัยอากาศเข้ามา มันก็เป็นเหมือนเป็นการเข้ามาป้องกันยุโรปอีกแง่หนึ่ง ยิ่งมีการส่งมามากเท่าไหร่ ขีปนาวุธเหล่านี้นะฮะมันจะไม่ผ่านไปยังประเทศคุณอย่างแน่นอน มันจะต้องถูกสอยร่วงเหนือดินแดนยูเครนทั้งหมดนะฮะ การเผยแพร่ข้อความที่มาจากกระทรวงการต่างประเทศยูเครนนั้น ไม่ได้สื่อเพียงเฉพาะเท่านี้นะฮะแต่ต้องการมาเสริมว่าขีดความสามารถของกองทัพอากาศยูเครนจะส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงของยุโรปด้วยครับ อย่างที่ผมกล่าวว่า ชาติยุโรปหลายชาติมีการส่งระบบป้องกันภัยอากาศให้แก่ยูเครน ก็ยังมีแต่กรีซเนี่ยนะฮะยังไม่ได้มีการจัดส่ง เพราะว่าณขณะนี้ครับกองทัพรัสเซียนั้นได้มีการเคลื่อนกองกำลังนิวเคลียร์แรงต่ำสามารถติดตั้งบนเครื่องบินแบบซู 34 ก็ได้ หรืออาจจะติดตั้งบนเครื่องบินแบบตู 22M ก็ได้ เครื่องบินเหล่านี้นะฮะมันก็มีความสามารถติดตั้งนิวเคลียร์แรงต่ำ หรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Kinzhal ยังรวมถึงในกรณีที่รัสเซียนะครับมีการโยกย้าย Iskander M ไปยังพื้นที่ของเบลารุส แน่นอนนะฮะมันก็สามารถเข้าถึงกรุงวอร์ซอ เบอร์ลิน และเอเธนได้ภายในไม่กี่นาที แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับเยอรมนีเนี่ยก็รู้สึกว่า คล้อยตามนะครับคำกล่าวอ้างที่มาจากยูเครน พวกเขาก็เลยต้องมีการจัดหาระบบป้องกันภัยอากาศให้แก่ยูเครนเพิ่มเติมหลังจากที่ยูเครนนั้นมีการยกหูโทรศัพท์ มายังนายกรัฐมนตรีโอลาฟโซผู้นำของเยอรมนี จนทำให้เบอร์ลินนั้นจะต้องมีการประกาศที่จะส่งมอบระบบ IRIS-T ให้แก่ ยูเครน และก็มีการส่งมอบระบบแพทริออตที่เคยประจำการอยู่ในเยอรมนีให้แก่ยูเครน แต่กรีซนั้นก็ยังคงปฏิเสธที่จะไม่จัดหาระบบใดเลยฮะให้แก่ยูเครน ไม่ว่าจะเป็นแพทริออตหรือแม้แต่ S-300 ก็ตามแต่ แม้ว่าวอชิงตันนั้นมีการกดดันกรีซอย่างมากครับ แต่ว่ากรีซเนี่ยก็ยังคงแน่วแน่นว่า หากว่าอีฉันเนี่ยนะฮะส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศไป มันก็จะทำให้ประเทศของเขาเกิดความอ่อนแอ ไหนจะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตุรกีอีก เพราะว่าตุรกีนั้นก็มีการจัดซื้อ S-400 จากรัสเซีย ในขณะที่กรีซเขาก็ต้องการนำระบบ S-300 ไว้ใช้งาน อเมริกาจะมากดดันอย่างไรกรีซก็บอกว่าคงไม่สนใจนะครับ เพราะว่าเขามองประเทศตัวเองเนี่ยเป็นหลัก แต่มันแตกต่างจากโรมาเนียนะครับที่มีพรมแดนติดกับยูเครน โรมาเนียก็คล้อยตามยูเครนนะครับ ฟังแล้วก็เคลิ้มจนกระทั่งนะฮะโรมาเนียเนี่ยก็มีการออกมายืนยันว่ามันไม่มีทางเลือกเลยฮะ พวกเขามีความจำเป็นอาจจะต้องส่งมอบแท่นยิงแพทริออต1แท่นยิง และมันก็พร้อมปฏิการให้แก่ยูเครน